นัทปิ่นโต Channel สนับสนุนโดยรายการ G Things รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการเกม และ gadget มาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใครติดตามข่าวสารและรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ
อยากรู้ว่าเขามีชาเขาจะ บอกเหมือนกัน
G Things อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับ <coughs> เสียงแหบ เอาใหม่ เจอกับผมแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่น The Forest ครับ ตามสัญญาที่ให้ไว้กับน้องนะครับ น้องคนไหนว่าลืม ขอโทษด้วยที่ลืมนะครับ น้องเขาบอกว่าอยากเห็นพี่สร้างบ้านแพนะครับ นั่นครับ วันนี้จัดให้ครับ เรามีเป้าหมายคือเราจะไปล่าฉลามกัน เย้ เพราะว่าเห็นน้องฮานะนะครับ มาตอบใน YouTube บอกว่า เฮ้ยพี่มีคนบอกว่าฆ่าฉลามได้ด้วย ฆ่าได้จริงหรือเปล่านะครับ ขอ search สดๆเลยแล้วกัน how to kill shark the forest ถ้าผู้เล่นเข้าไปใกล้นะครับ ฉลามก็จะเข้ามาชาร์จ แล้ว shark ก็จะฆ่าเธอทันทีเลย ไม่เห็นบอกว่าฆ่าฉลามได้เลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าวิธีไหนที่ทำให้ฆ่าฉลามได้ เพราะฉะนั้นฆ่าไม่ได้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแน่เราจะลองดูครับว่าฆ่าได้จริงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเราต้องมีเรือครับ คือผมลองสร้างเรือเล็กดูแล้วนะครับ ใช้ท่อนไม้5อัน จะบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ฉลามแม่งแดกคาท่อน <laughs> คาเรือแพเลยนะ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ถ้าเราไม่ได้เรือเราจะไม่เลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องได้เรือ ท่อนไม้ท่อนนี้ฟันไม่ได้ด้วย ไอ้ท่อนใหญ่ๆก็หายากจัง อยู่สักไกลใช่ ระหว่างนี้ก็ต้องคอยระวังคนป่าไปด้วยนะครับ ผมยังอยู่บ้านหลังเดิมนะครับ ผมแค่มาอยู่แถวชายหาดเพื่อลองสร้างบ้านแพดูตามที่คุณน้องขอมานะครับ ก็ได้รู้กันว่าบ้านแพเนี่ยทำอะไรได้บ้าง กันฉลามได้ไหม ดียังไง ไม่ดียังไง เดี๋ยวรู้เลยวันนี้ จุดสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เก็บของอะไรสักอย่างจากพื้นไปแล้วเนี่ย แล้วโยนมันทิ้งไปเนี่ย มันจะไม่กระพริบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเดินหายากนิดนึง ถ้าจำไม่ได้จริงๆเนี่ย ไม่แนะนำให้โยนนะครับ จริงๆกด C ก็ได้ครับ วางทำไมอ่ะ อยากให้เป็นระเบียบนิดนึง โอเค อุ้ย ใช้ท่อนไม้ทั้งหมด 48 อันเลยนะครับ <coughs> คิดง่ายๆว่าต้องตัดประมาณ 12 ต้น ตัดไปแล้ว 2 ต้นนะครับ ไม่ใช่หมูหมู แต่ก็ไม่ได้ว่ายากเกินฝีมือของเรา เย้แล้วก็ขออัปเดตเพื่อนๆนิดนึงครับ ตอนนี้ผมมีช่องทางใหม่ในการ เล่นเกมแล้วนะครับ มีคนแนะนำมาบอกว่าให้ลองไปเอาไปเล่นใน Mylive ดูดิ Mylive คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน นะครับ มันเป็นเว็บไซต์ที่ให้เพื่อนๆ สามารถ stream สด เล่นเกมสดๆนะครับ แล้วก็ stream ถ่ายทอดสดได้เลย ผมลองดูแล้วนะครับ 2 ครั้ง ครั้งแรกที่ลอง ภาพกระตุกมากเพราะว่าตั้งค่าผิดนะครับ ครั้งที่2ก็ดีขึ้นมาหน่อย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้ายังไง ผมจะแปะนะครับ เป็นลิงก์เอาไว้ให้ดู เราจะนัดกันนะครับ แล้วก็เล่นกันสดๆ คุยกันได้ แชทกันได้อย่างนี้นะครับ ดีไหม จะได้เล่นกันสดๆไปเลยนะครับ ได้สร้าง community ของคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ ขึ้นมาเลยทำอาหารกันดีกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ฝนตกด้วย เยี่ยม อึส มันไร มีแต่ได้ก็ได้ มีข้อมูลหลายๆอย่างที่เพื่อนๆนะครับ แจ้งกันเข้ามานะฮะ อย่างเช่นการคราฟของ น้องฮานะบอกว่าสามารถคราฟที่รับอาวุธได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูในเว็บต่างๆ แล้วก็ตัวอัปเดตของทาง The Forest เองก็ ไม่มีข้อมูลเรื่องนี้แจ้งเอาไว้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า ข้อเท็จจริงมันยังไง อดใจรอนิดนึงนะครับ ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการตัดไม้ แต่เดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกันหลังจากที่เราสร้างเรือเสร็จ รับรอง ขี้แตกเลยนะ ปล่อยให้ไหล ไป อย่าร้องดีกว่า ผมมีคลิปร้องเพลงด้วยนะครับ เพราะว่าชอบเล่นกีตาร์อยู่นะครับ ก็เข้าไปดูได้ ร้องดีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ตำหนิติเตียนกันเข้ามาได้เต็มที่นะครับ มี MV ด้วยนะ เคยเข้าไปดูว่า ก็ชอบเขียนเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปฟังกันได้ เป็นคนที่มีความสามารถเยอะครับ แต่ไม่ดีสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้คิดว่าได้ประมาณเกินครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยเอาไปประกอบเป็นลำก่อน ก่อนที่เราจะไม่ได้ประกอบอะไรเลย โอ้ มานู่นแล้ว กด C cancel สิ่งที่เราสร้างไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมจะสร้างให้มันลงไปอยู่ลึกกว่านี้หน่อย เดี๋ยวมันมีปัญหา นี่คือลึกเหรอ ต้องสักประมาณนี้อะมั้ง จะจมไหมเนาะ ถ้าเรากด C อ่ะ ท่อนไม้กูหายไป2อันเลยครับ สร้างตรงนี้ดีกว่านี่ ตรงพื้นเรียบๆ แล้วเดี๋ยวเราเข็นลงไหม ชี้เสียท่อนไม้ไป2อันฟรีๆนะครับ เซ็ง สำหรับเกม The Forest ผมคิดว่าตอนนี้ก็รอแค่ patch Multiplayer นะครับ เพื่อให้เกมมัน เร้าใจยิ่งขึ้น เพราะว่าเล่นมา 20 คลิปก็เริ่มรู้สึกว่า จะทำอะไรต่อดีวะ จะไปสำรวจถ้ำหรือจะทำอะไรดีนะครับ ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันมืดแล้วครับ เราก็เลยจะสร้าง สิ่งที่เรายังไม่ได้สร้างทั้งหมด ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ลองดูแล้วกันครับว่า จะเจอบั๊กอะไรอีกหรือเปล่า นี่ต้องเข้าไปตัดต้นไม้ลึกขนาดนี้เลยวะ นี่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  คนป่าครับ เดินมาที่บริเวณแคมป์ของเรา เดี๋ยวดูว่าถ้ามันเห็นสัญลักษณ์ มันจะตกใจหรือเปล่า มันเห็นเราอะเฮ้ย วิ่ง ชิต มันไม่ได้เห็นนะ มันไม่เห็นสัญลักษณ์ มันเห็นเราก่อนครับ ไม่เป็นไร มันรู้จักค่ายกลนัทปิ่นโต ฮึช มาแล้วฮะ มานู่นแล้วฮะ มานู่นแล้วครับ อ้อมมาเลยฮะ มาไกลมาก โดนไปแล้วครับหนึ่ง เห็นอยู่ รู้จักค่ายกลนัทปิ่นโตเหรอวะ ฮะ โดนจับแขวนคอไปหนึ่งครับตอนนี้ ต้นไม้มันก็ขึ้นเยอะเยอะเนาะ มาแล้ว ขอทำมาหากินก่อนได้ไหม อีนี้นั่งทำไมเนี่ย ฮะ ปวดท้องเหรอ นั่นไงล่ะ บอกแล้ว อย่า นี่ เอายังไง เพื่อนมึงโดนขึ้นไปหมดแล้ว2ตัว ฮะ ไม่รู้เรื่อง คนกำลังตัดไม้อยู่ <coughs> เวลามีเรื่องนะครับ ก็วิ่งมาแถวนี้ก็จะทำให้เรารอดพ้น พยันตราย นี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย ทำไมศพมันเยอะจังวะ อุ้ย เชี่ย เฮ้อ เฮ้อ ทำไมเสียงเพลงมันเหมือน มีคนป่าอยู่เลยอ่ะ จะทำไม่เสร็จก็เพราะเจอคนป่าเนี่ยแหละ แจมเหลือเกิน เร่งมือหน่อยพวกเรา พวกคนป่านี่ก็ มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมมีพอสำหรับทุกคนนะครับ กับดักผม ประมาณ10กว่าอันนะครับ ถ้ามากันเยอะก็แบ่งๆกันใช้ได้ มีที่ให้ทุกคนแขวนคอหมด เอาครับ โค้งสุดท้ายของการทำเรือนแพของผมแล้ว อีกคนป่าก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ต้องการอะไรจากเรา เอาเว้ย ของงีบก่อนนะครับ ฟิง ตื่นมากลางดึก พบว่า มันก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นฮะ มาแล้วครับ สู้ในความมืด มืดมาก แดกไฟไหมมึง ฮะ นี่ไง โอ้ มืดจุง ขอไฟหน่อย เอ้าเชี่ยมาอีกแล้วเหรอ นี่ มีไฟในตัวด้วย ตัวเดียวปะเนี่ย ตัวเดียวเปล่า สองตัวว่ะ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า มองไม่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยฮะ ไม้โยกแล้ว โหมองไม่เห็นเลย ทางเข้าบ้านไหนวะ นี่ผมเล่นเกมนี้เยอะนะครับ ก็จะมีจิตสัมผัส ในการมองหาทางเข้าบ้าน มาได้ไงฮะ มาได้ไม่รู้ รู้แต่มาแล้ว เก็บทุกอย่างที่เก็บได้ครับ กินน้ำหนึ่งกระป๋อง จุดไฟก่อน <laughs> ตอนนี้ กับดักผมหมุนติ้วเลยฮะเนี่ย คงจะเป็นเครื่องเล่นในบ้านนะครับ เหมือนอยู่สวนสยามอะไรอย่างนี้ สงสัยกับดักจะไม่ work แล้วครับตอนนี้ ไปสู้ที่ชายหาดง่ายกว่าวะ มันวนๆอย่างนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย เก่ง เก่งมากมึง ตายหาซะ ตีกูจัง นี่ก็มืดเหลือเกิน อะไรอะ โอ้โห มาตอนที่กับดักพังนะครับตอนนี้ นี่อะไรเนี่ย มา ไปไหนกันแล้ววะ ไปหลังบ้านครับ เรามีกับดักอยู่หลังบ้านครับ ล้มหมดแล้วด้วย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ในความมืดนะครับ มองไม่เห็นเลยเลยอะ นี่ไง ฮ่า แจ็คพอตอีหนู ไม่ต้องกรีด ตายก่อนเลยมึง ขวานผ่าซากเนี่ยมาจากนี่แหละครับ สุภาษิต ซากศพ หน้าตา ไหวปะ นี่ก็หมุนเป็นอะไรเลยเนี่ย เออเว้ย ไม่เป็นไรครับเรารีบ ไปจากที่นี่ดีกว่า บ้านแพกูเนี่ย เหลือแค่ต้นเดียวเนี่ย จะเสร็จอยู่แล้ว ต้นไม้ โอ้โห นั่นคือคนป่าใช่ไหม ใช่จ้ะ ที่มาทำอะไรกันนะครับ ในตอนที่ผมจะสร้างบ้านเสร็จอะครับ นัดกันมานะฮะ ฮะ ฮะ มาจังเลยเนี่ย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ลอยได้อีกแล้วครับ นี่ กูขอต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย ตอนที่ต้องการเนี่ย ไปไหนหมดเนี่ย นี่ ล้างตัวก่อน บุ๋ม คิดว่าต้นนี้จะช่วยตอบโจทย์หรือเปล่าครับ เราต้องการอีก6ท่อนซุง6อันนะครับ เพื่อสร้างเรือนแพเรือนนี้ให้เสร็จ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง ต้นเดียว อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ปวดหลัง โอ้ได้5ท่อนด้วยอ่ะ ดีจัง เป็นการวิ่งที่ไกลพอสมควรนะครับ โยนเอา อุ้ย จริงๆ6ท่อนก็พอแล้วมั้ง วิ่ง เชี่ยคนป่ามาพอดีเลยอ่ะ อย่าเพิ่งตามมานะ 4ท่อนสุดท้าย กับคนป่าที่อยู่บนฝั่งครับ เร็ว เราจะออกเรือกันแล้วพวกเรา ไปกันเลย บ้านแพ เรียบร้อย นี่ครับ ก่อนจะลงบ้านแพขอเซฟก่อนนะ ไม่อยากเสียเปล่าแล้วนะครับ เซฟสิ ตื่นมาตอนเช้าที่สดใส ฝนตกเหมือนเดิม เอาละครับ เราจะมาลอง ออกเรือกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮียเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว กูไปแล้วสิ ติดเลยวะเนี่ย เฮ้ย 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 บ้านกู มนุษย์ป่าดำน้ำได้ครับ ขอโทษที พี่ออกมากลางทะเลแล้วน้อง แล้วพี่จะไม่กลับมาอีก บ้านมันยังติดอยู่บนฝั่งอะครับ ส่วนคนป่าก็ยังอยู่ในน้ำ เฮ้ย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  ติดอะไรวะ เริ่มเห็นครีบฉลามอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เราไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับ ดันแม่งข้างล่างเลย ซึบ อ๋อ เดี๋ยว ขึ้นบ้านก่อน นี่ครับ ภายในบ้านแพก็มีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ วิธีการขับเหรอครับ ง่ายมาก คุณแค่เดินดันไปเลยครับ เดินดันไปเลยฮะ มันใช้ระบบไอเนี้ย เหมือนฟิสิกส์อะครับ ทำให้บ้านมันแบบ น้ำหนักมันไปตามจริง แล้วบางทีเราขึ้นไปยืนมันก็ทำให้บ้านเราเนี่ยจมน้ำ ซึ่งไม่ดีเลย ถ้าเรายืนตรงนี้บ้านก็จะลอย แล้วฉลามอะ เดี๋ยวเราจะพาเรือไปหาฉลามกันนะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นทางเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าออกมา ไกลแล้วฮะ ออกมาไกลจากฝั่งพอสมควร ส่วนพื้นน้ำก็ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ ออกมาล่าฉลามกัน กูจะรอดจากบ้านนี้ไหมเนี่ย ขอดูฉลามก่อนนะครับ เนี่ยพอเรามายืนตรงนี้บ้านก็จมอ่ะ เออดิ จะรอดไหมอ่ะ ไปเลยพวกเรา เดินเรือครับ ไม่กลัวปลาครับ นี่เราอยู่ ผมคิดว่าอยู่ท่ามกลางดง ฉลามแล้วนะ หรือยังวะ น่าจะยัง เชี่ย นี่ ฉลามอยู่ข้างหน้านะครับ ฉลามบุก บุกเปล่า บุกเปล่า ฟันแม่ม ฟันไม่ได้ครับ ใครบอกฆ่าฉลามได้วะเฮ้ย ฆ่าไม่ได้อะ จะโดนฉลามฆ่าเอาเนี่ย มันบินว่ายไปว่ายมารอดอยู่ใต้บ้านเรานะครับตอนนี้ ว่ายอยู่รอบบ้านเลย เนี่ย ผมขอสรุปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมว่าฉลาม ฆ่าไม่ได้นะครับ ผมได้พยายามแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งจะโดนฉลามฆ่าเอาด้วย ประโยชน์ของบ้านแพนะครับ นอกจากจะใช้ลอยเล่นๆได้แล้ว ข้อดีของมันนะครับ ไม่มีนะครับ ขอย้ำว่าข้อดีของมันไม่มีอะไรเลย ได้แค่รอความตายอยู่ในบ้านแพนะครับ แล้วบ้านผมก็เริ่ม จม เราลองไปว่ายน้ำกันดู นี่ครับมองจากทิวทัศน์ไกลๆนะครับ บ้านของเราก็ ดูสวยงามดีนะฮะ แต่ ประโยชน์ของมันก็มีแค่นี้แหละครับ เอาไว้ลอยเล่นๆสำหรับคุณน้องนะครับ อยากให้พี่บ้างสร้างบ้านแพพี่สร้างให้แล้วนะครับ แล้วพี่รู้สึกว่าพี่จะ และนี่ก็คือบ้านแพที่น้องอยากให้พี่สร้าง <laughs> กันฉลามไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ลอยก็ไม่ลอยนะครับ จมด้วย เป็นไปตามน้ำหนักของมันนะครับ ถ้าเรายืนตรงปลายเรือ เรือมันก็เอียงด้วย พี่คิดว่าอย่าสร้างดีกว่า สร้างก็ได้อะสร้างไว้เล่นๆ ไว้แบบเอาไปหนีคนป่าลอยอยู่กลางน้ำแล้วก็ว่าไป แต่ถ้าออกมาลึกๆ ไม่รอดฉลามแน่นอนนะครับ ฉลาม กินน้องแน่นอน เอาละครับ วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นการสร้างบ้านแพสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คราวหน้าจะมาทำอะไรต่อก็ขอให้ติดตามกันดูด้วยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมครับตอนนี้มีช่องทางการติดต่อกับผมได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็มาคอมเมนต์ในคลิปต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะไปดูใน My Life นะครับ My Life จะเป็นการเล่นเกมสดๆออนไลน์นะครับ ก็ สามารถเข้าไปดูสตรีมมิ่งได้เลย ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับ แล้วก็จะมีแฟนเพจผมคงยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าไม่ได้ฮอตขนาดนั้นนะฮะยังไงคุยกันทาง YouTube ได้ครับ ก็ยังไงเจอกันคราวหน้าจะมีเกมอะไรมาเล่น หรือจะมีอะไรมาแนะนำก็รอติดตามได้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ ตายซะ Using a fully charged Rebellion drive more brake and leverage ให้